กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งด้วยนะครับ อยู่กับผม Mister Oil แล้วก็เกม Trollface Quest Lucky กี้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 เป็น part สามแล้วนะครับผม วันนี้เขาจะเกรียนสมชื่อแค่ไหนนั้น ติดตามชมได้เลย ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในด่านตู้เกม arcade เห็นนะครับผมเราก็ต้องกดปุ่มสีเขียวอย่างนี้ให้ได้ ร้อยหนึ่งนะครับผมกดเข้าไปกดเข้าไปกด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  กดให้ได้ร้อยหนึ่งให้ได้ร้อยหนึ่งกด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  กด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 ในจำนวนเก้าสิบเราต้องกดช้าช้านะครับผมปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสีแดงนี่ เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมต่อไปด่านนี้ วิ่งไป ผ่านอีกแล้วนะครับผมต่อไปด่านนี้ เอาดาบฟันวัวกระทิง แค่นี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมต่อไปด่านนี้ด่านกบหนึ่ง สอง แล้วก็ผ่านอีกแล้วนะครับผมต่อไปด่านนี้ธนาคาร เอาบิลจ่ายเงินให้เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ได้เงินมาสัก ตั้งล้านกว่าบาทนะครับผมต่อไป ด่าน parking นะครับผมเปิด ให้รถไปก่อนเลย และก็ต่อไป ด่านนี้นะครับผม ต้องปิดเสียงนะครับผมว่าหนูหูนี่ แค่นี้ก็ผ่านอีกแล้วนะครับผมต่อไป ด่านให้อาหารปลาเอาอาหารปลาอันตรายลงไปนะครับ แค่นี้ก็ผ่านอีกแล้วนะครับผมต่อไปด่านนี้ เลี้ยวรถหนึ่ง เลี้ยวรถสอง ตอนนี้เป็นรถถังก็ยิงนี่ แล้วก็ผ่านอีกแล้วนะครับผมด่านนี้ ด่านนี้ก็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 เอือ ผ่านอีกแล้วนะครับผมต่อไปด่านนี้ เอาเบ็ดลงไป เอาเบ็ดทะเลขึ้นมา เลยจมน้ำตายเลยแล้ว ด่านต่อไปด่านนี้ ผ่านเอามือจับ ขึ้นไปอีกที ชั้นสิบสาม ยังไงวันนี้ นี่ก็ขอจบเพียงแค่สิบเอ็ดด่านแค่นี้ก่อนนะครับผม ผมคลิปหน้าเราจะมาโชว์ด่านพิเศษกันอีกนะครับผมผมถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมพรุ่งนี้เป็น part สุดท้ายของ Trollface Quest Lucky ห้ามห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ